ช่วงตำราตัวเบา สนับสนุนโดย Exteam Entertainment Learning ตำราตัวเบาวันนี้มีเคล็ดลับดีๆของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาฝากค่ะ ตำราตัวเบาบทที่หก ฝึกคิดอย่างสร้างสรรค์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า จินตนาการอยู่เหนือความรู้ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่ท่านผู้ชมคงได้ยินกันมาแล้วใช่ไหมคะ ตำราตัวเบาวันนี้จะมายืนยันคำพูดของนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกท่านนี้กันค่ะ โลกทุกวันนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่ช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยในการสื่อสารในการย่อโลกให้ไร้พรมแดน ช่วยประหยัดเวลา และช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การสร้างสรรค์ต้องเป็นการทำให้ดียิ่งขึ้น มิใช่การทำลายธรรมชาติ หรือสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ เราควรฝึกฝนตัวเองให้มีพลังแห่งการจินตนาการ พลังความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาคุณภาพการทำงาน และเพื่อพัฒนาประเทศชาติของเราให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ฝึกคิดอย่างสร้างสรรค์ ที่จะทำให้เราตัวเบาสบายกันนะคะ สนับสนุนโดย Exteam Entertainment Learning